สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่าน เริ่มต้นเมษายนเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนเฮงๆปังๆดังๆของศิลปินหลายๆท่านนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับต้องบ่พลาด ตารางงานดีๆเนาะที่ยายจะนำมาฝากทุกๆท่านทุกเกือบจะทุกๆมื้อเนาะศิลปินในดวงใจของทุกท่านอยู่หม่องใดคิวงานหม่องใดก็ตามไปให้กำลังใจกันนะคะ สำหรับวันที่สี่ถึงวันที่แปดเมษายนเนาะอยู่วัดเขาดินจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้ก็จะพบพ้อศิลปินมากหน้าหลายตา ซึ่งเป็นศิลปินในดวงใจของ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านเนาะมาเริ่มต้นวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันกับสองหนุ่มหล่อจากยุงเขาเรคคอร์ดเนาะ หนุ่มลีโออธิปกับน้องฟอร์มนั่นเองนะคะส่วนวันที่ห้าก็มีศิลปินมอบความสุขมากหน้าหลายตาคือกันค่ะวันที่หก ก็พบกับตรีชัยณรงค์นะคะน้องหน่อยแล้วก็น้องวิวเนาะส่วนวันที่เจ็ดก็น้องแบมน้องหน่อยน้องฟิวคือเก่าเนาะส่วนวันที่แปดก็กีตาร์นิภาพรซึ่งก็บอกได้เลยนะคะทุกคนว่าพลาดบ่ได้แท้ๆนะคะระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
เป็นงานประจำปีและหล่อพระใหญ่จำนวนสี่องค์ค่ะ
พิธียกยอดฉัตรมหาธาตุเจดีย์ถวายเป็นพระราชกุศลนะคะวัดเขาดินจังหวัดฉะเชิงเทรา ถึงศิลปินมากหน้าหลายตาก็มีท่ามาทำการแสดงทุกทุกมื้อรับศิลปินในดวงใจก็อย่างที่บอกเบื้องต้นแล้วนะคะตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่แปดก็มีทำการแสดงทุกมื้อ
สำ
อยากพบอยากพ้อผู้ใดนะคะก็ไปให้กำลังใจหน้าเวทีไปเมืองการเอนเตอร์เทนของ อ่าศิลปินในดวงใจกันนะคะอย่าพลาดอย่าลืมนะคะติดตามกันไปค่ะ